ยังมีความเห็นจากฝากฝั่งของกลุ่มก้อนทางการเมืองนะครับ หลังจากที่คณะกรรมการตรวจสอบสต็อกข้าวของหม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลออกมาเปิดเผย แล้วก็สรุปความเสียหายนะครับ ปรากฏว่าทีมกฎหมายพรรคเพื่อไทยก็ออกมาตั้งข้อสังเกตนะครับ ว่าการที่ทีมตรวจสอบเนี่ยออกมาระบุข้อมูลน่าจะมีการสรุปสำนวนใหม่นะครับทำให้มีความเห็นจากพรรคประชาธิปัตย์นะครับจากนายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมคนที่นำข้อมูลเรื่องนี้มาอภิปรายไม่ไว้วางใจ ก็ออกมาพูดถึงกรณีที่คุณยงยนต์พวงราชอดีตรัฐมนตรีพาณิชย์นะครับบอกว่านายกยิ่งลักษณ์เนี่ยไม่ควรต้องรับผิดชอบในโครงการรับจำนำข้าวถือว่าเป็นการสะท้อนให้เห็นการปล่อยปละละเลยของรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรเป็นการไม่แสดงความรับผิดชอบนะครับแล้วทำให้เกิดความเสียหายทั้งปริมาณข้าวและคุณภาพของข้าวกระจายไปทั่วประเทศยังไม่รวมความเสียหายที่เกิดขึ้นถ้ารัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรไม่ละเลยก็จะไม่เกิดปัญหาส่วนความเสียหายและโกดังเนี่ยแม้จะมีสัญญาณ surveyor นะครับให้เจ้าของโกดังรับผิดชอบแต่ทั้งหมดเนี่ยปรากฏว่าการดูแลข้าวต้องมีงบประมาณสูงถึง 5.19 แสนล้านบาทนะครับเพราะฉะนั้นในฐานะที่คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรเป็นผู้นำสูงสุดของประเทศเป็นผู้ทำให้เกิดความเสียหายจะต้องรับผิดชอบโดยตรง
ครับ